สวัสดีค่ะ ครูปุ่นบอร์ดบริหารของบริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ วันนี้ครูปุ่นจะมารีวิวผลลัพธ์ที่ได้จากกาแฟกล่องนี้เลย กาแฟแม่มดนะคะ ครูปุ่นได้ผลลัพธ์อย่างชัดเจนจากการดื่มต่อเนื่องถึง สาม ข้อเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูปุ่นน้ำหนักลดลงถึง หก โลค่ะ แล้วก็ข้อที่สอง ระบบขับถ่ายดีขึ้นเนื่องจากกาแฟแม่มดนะคะ ใส่ไฟเบอร์เป็นสารสกัด หนึ่ง ตัวนะคะ ใน ยี่สิบสอง ตัว และข้อที่สาม คือระบบเผาผลาญของครูปุ่นดีขึ้นค่ะ สังเกตได้จากพฤติกรรมตอนออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เหงื่อก็ไม่ค่อยออกเลยค่ะ แล้วพอออกกำลังกายก็น้ำหนักไม่ลดนะคะ สัดส่วนไม่กระชับด้วยค่ะ แต่หลังจากที่ใช้สูตรการดื่มกาแฟแม่มดสองซองก่อนมื้ออาหารนะคะ ครูปุ่นก็รู้สึกว่าตัวเองไม่กินจุกกินจิกนะคะ แล้วก็อิ่มไวขึ้น รวมถึงนะคะ พอหลังกินอาหารเช้าปั๊บ เรารู้สึกว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะเข้าห้องน้ำขับถ่ายทันทีค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเวลานะคะ ที่ครูปุ่นดื่มกาแฟแม่มดสองซองนั่นก็คือก่อนออกกำลังกายค่ะ พอเราดื่มเสร็จปั๊บนะคะ เราก็ดื่มน้ำเปล่าตามหนึ่งแก้ว แล้วก็สามารถที่จะไปออกกำลังกายได้เลย สิ่งที่จะสังเกตง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราจะรู้สึกว่าเหงื่อเราออกมากขึ้นนะคะ ในตัวจะมีระบบเผาผลาญที่รู้สึกร้อนเผานะคะ แล้วก็มีพละกำลังในการออกกำลังกายได้นานขึ้น ที่สำคัญพอดื่มต่อเนื่องแล้วก็ได้ผลลัพธ์เหมือนที่ครูปุ่นบอกเลยค่ะ นั่นก็คือน้ำหนักลดลงถึงหกโลเลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่อยากลดน้ำหนักกระชับสัดส่วน ระบบเผาผลาญดีขึ้น ขับถ่ายดีขึ้นนะคะ ครูปุ่นคือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์กาแฟแม่มดเลยค่ะ